สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ป๊อปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็ถ้าใครติดตามแฟนเพจธีรธรนะคะ ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากับพี่ป๊อปเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่ป๊อปก็เคยมาทำศัลยกรรมกับคุณหมอแล้วนะคะ
อืม ใช
ก่อนหน้านี้พี่ป๊อปเคยทำอะไรกับคุณหมอบ้างคะ
่ เอ่อเมื่อ เกือบเกือบห้าเดือนเต็มแล้วเนาะ
ค่ะ
ทำ เสริมจมูกด้วยซี่โครงกระดูกตัวเอง แล้วก็เสริมคางด้วยซิลิโคนแบบล็อกเนาะ ไป เอ่ออีกไม่กี่วันเนี่ยครบห้าเดือนละ แล้วก็วันนี้มา follow up เพราะว่าเดือนที่แล้วเนี่ย มายกคิ้ว Endotine แล้วก็ คุยกับคุณหมอก่อนที่จะ วางยาแล้วหลับไปอ่ะว่าแบบจริงๆไม่ได้คุยกันเรื่องว่าจะกรีดตาแต่ว่า บอกคุณหมอแล้วว่าถ้ายกคิ้วมาแล้วแบบตาไม่เท่ากันหรืออะไรอย่างเงี้ยให้คุณหมอจัดการตอนนอนหลับไปเลยก็สรุปได้ตามาใหม่ด้วยก็กลายเป็นยกคิ้วด้วยแล้วก็ได้ตามาใหม่ด้วยค่ะอันนี้เพิ่งครบเดือนนึงก็ยังจะบวมๆอยู่เนอะ
นี่
อืม
นี่นะคะ แต่ว่า หน้าเปลี่ยนเลยนะคะ ดูแบบว่าดูแบบตาดูสดใสขึ้นเนาะอ่ะเดี๋ยวขอหลับตาดูแผลตานิดหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะก็คือแผลเนี่ยเนียนกริบเลยนะคะ ต้องถามเรื่องแผลนิดนึงพี่ป๊อป เพราะว่าหลายคนกังวลเนาะ เอนโดไทก็จะมีแผลอยู่บริเวณ เอ่อศีรษะเนาะ ส่วนตัวตาค่ะ ก็จะมีแผลอยู่ตรงเปลือกตา หลังจากที่ป๊อปได้เห็นแผลทั้งสองจุดแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนแรกกังวลเนาะว่าแบบต้องแบบมีคลิปผมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเรามีแผลตรงนี้แล้วเราเคยเห็นแบบแบบเมื่อสมัยโบราณเนาะมันมันจะเป็นคล้ายๆแบบถ้าหมอไม่เก่งอ่ะมันจะเป็นเหมือนที่คาดผมอ่ะ
ค่ะ อื
อื
ม
ม
อันเนี้ยพี่ซีเรียสมากเลยตอนก่อนมาทำซีเรียสเรื่องนี้แต่แบบว่า คุณหมอก็บอกว่าแต่ทำแล้วรวยนะก็เลยมองข้ามเรื่องนี้ไปก่อนแล้วสรุปก็คือแผลนิดเดียวจริงๆไม่มีเลยแทบไม่มีเลยตอนนี้แบบดูแล้วแบบ
อ่า คือมองไม่เห็นเลยใช่ไหมคะ
มองไม่เห็นเลย
คือถ้ามองผ่านกล้องก็ไม่เห็นแต่ว่าขออนุญาตนิดนึงได้ไหมคะพี่ป๊อป
ได้แหวกดูเลยแหวกดูเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่แอดมินนะคะแหวกให้ดูนิดนึงนะคะ
แหวกดูได้เลยได้เลยจ้า
นี
นี่อันนี้หนึ่งเดือนนะคะ
่
ผมเริ่มขึ้นแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วคือแผลเนี่ยคุณหมอก็
ซ่อน ซ่อนตรงลายผม
ซ่อนให้แบบเนียนกริบมากๆ
อ่า
ใช
ใช
เลย
่
ส่วนแผลตายอย่างที่แอดมินให้ดูนะคะ
่
ไม่มีความเป็นตะปุ่มตะป่ำใดๆทั้งสิ้น
นี่แค่เอนโดไทยกคิ้วนะมีแต่คนเข้าใจว่าเติมซิลิโคนหน้าผากหรือเปล่าทำไมมันโหนก
แต่อันน่าเปลี่ยนจริงๆอ่ะ
ทำไมมันโหนกนูนขนาดนี้
หน้าผากดูสวยขึ้น แล้วก็อย่างที่แอด่มินบอกว่าตาของพี่ป๊อปเนี่ยดูสดใสมากขึ้น
ใช
เอ๊ะอันนี้ลูกสาวคุณพ่อ
เออ
อันนี้พี่สาวคนโต
ใช
อัน่นี้น้องสาวคนเล็ก
คนเล็ก
อ่านะคะ ไม่น่าเชื่อเนอะผ่านไปแค่ประมาณรวมๆกันก็คือทั้งจมูกห้าเดือน
ห้าเดือน
ใช
เองเนอะ
่
ก็คือหน้าเปลี่ยนไปเลยนะคะ
เอาแต่ที่ประทับใจจริงๆก็น่าจะเป็น Endotine คิ้วกับตาคือจมูกกับคางประทับใจอยู่ละแต่ Endotine คิ้วกับตาเนี่ยตาเนี่ยถ้าเป็นจากประสบการณ์ที่เคยเห็นเพื่อนหรือเคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดือนหนึ่งไม่ได้แบบนี้ อืมแล้วตอนวันแรกมีแอบกังวลนิดนึงตอนคุณหมอเย็บรอบตา
ค่ะ
เพราะว่าพี่กลัวมากเลยที่แบบจะเป็นแบบรอยอะไรเงี้ยสรุปแล้วแบบเนียนกริบเลยอันนี้ happy มากแล้วถ้าเดือนหนึ่งบวมได้แค่นี้ถือว่าคุณหมอมือเบาแล้วคุณหมอเก่งมากๆจริงๆค่ะ
นี่นะคะ
อืม
ถ้าตอนนี้เนี่ยถ้าแอดมินไม่บอกว่าพี่ป๊อปทำอะไรรับรองว่าไม่มีใครเดาถูกแน่นอน
ใช
เน่อะนะคะเพราะมันไม่เขียวเลยเนอะพี่ป๊อปเนอะ
เอ่อถือว่า คือจริงๆต้องบอกอย่างเงี้ยตอนที่เรียงไขมันตาใหม่ที่คุณหมอบอกว่าตอนทำ Endotine คิ้วแล้วไขมันตาด้านซ้ายอ่ะมันมันละเนมันมันละเนระนาดเนาะแบบคุณหมอต้องเรียงให้ใหม่หมด
จัดเรียง
ค่ะ
จัดเรียงใหม่เพราะว่ามันล้มมันอะไรแบบเนี้ยเนาะ
ใหม่
ทีนี้ต้องบอกว่า มันมีบวมแหละแล้วมันก็มีเป็นสีม่วงๆในประมาณเจ็ดวันแรกแต่หลังจากนั้นเนี่ย
อืม
น้องๆคนที่เขามีความรู้เรื่องทำศัลยกรรมเนี่ย ที่เป็นพวกดูแลผิวพรรณพี่ที่ต่างจังหวัดอ่ะเขาบอกว่าโอ๊ยพี่ป๊อป ถ้าคุณหมอทำแล้วสีเป็นอย่างเงี้ยถือว่าหายไวมากเลยนะคะเพราะว่าคนอื่นอ่ะเป็นเดือนนะคะอันนี้ถ้าแค่ห้าวันไม่ถึงเจ็ดวันอ่ะถือว่าคุณหมอเก่งมากมือเบามาก
นะคะ
แต่คุณหมอกันเขาขึ้นชื่อเรื่องมือเบาแล้วก็สวยอยู่แล้ว
โนเพราะว่าตอนพี่ป๊อปทำจมูกไปก็มีบวมแค่ระยะแรกเท่านั้นใช่ไหม
แค่เจ็ดวันอะสามวันเจ็ดวันสวยแล้วอะเอางี้สิบสี่วันสวยแล้วอะแต่สามวันแรกก็ยังมีความบวมแต่ว่าเจ็ดวันกับสิบสี่วันสวยเลย
โอ้โห อ่า เรียกได้ว่าเข้าที่ไวแล้วกันนะคะ
ไว
ใช่ค่ะ
อ่าบวมช้ำก็ยุบไว
ใช
นะคะ
แต่พี่แอบแอบกินยาจีนด้วยเนาะแอบ
่
อ่า
กินยาจีนให้มันยุบบวมไวด้วย
ใช่ก็เป็นการเรื่องของการดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ใช
ใช่ใช่
การดูแลตัว
่
ใช่ใช่
เองที่มากขึ้นก็จะช่วยให้มันยุบบวม
ใช่
เร็วขึ้นอ่าอย่างแบบว่าถ้ากินพวกสมุนไพรก็จะเป็นพวกใบบัวบกยาจีนน้ำมะพร้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ก็ ช่วงที่ทำก็ดื่มน้ำมะพร้าวกับใบบัวบกเป็นหลักไม่ทานน้ำเปล่าเลย
อืม
อืมก็ลดอาการบวมช้ำได้ดีเนาะ
จื๋ยมันรสชาติจื๋ยยังไงก็กินแล้วมันก็หายบวมไวเนาะเพราะว่าปกติน้ำใบบัวบกกับพี่มันแบบ
นะคะ ไม่ถูกกันอยู่
มันไม่
ไม่
แล้วใช่ไหม
ได้เนอะ
ถูกกันไม่ถูกกันไม่ถูกกัน
เดี๋ยวโชว์ทรงจมูกนิดนึงนะคะ
อ่า แวะดูจมูกกันนิดนึงโอ้โหสวยมากพี่ป๊อป
คือหน้าเด็กลดอายุไปแบบยี่สิบปีเลยเนาะ
ใช
ปี่นี้สี่สิบแปดแล้วนะ
โอ้โห
ถึงบอกไงว่าคนในรูปอะคือพี่สาวคนนี้คือน้องสาวนะคะ
ใช่
แต่ก็ยังชอบแบบคนนี้อยู่นะเอาจริงๆอะ
อ่า
แต่เรา ผู้หญิงอะเนาะสวยก็อยากได้แต่
ใช
ค่ะ
จริงๆมาเพ่ราะโหงวเฮ้ง อย่างที่พี่ป๊อปบอกตั้งแต่ต้นไลฟ์ตั้งแต่ไลฟ์เดิมๆอะค่ะพี่ป๊อปมาเพราะต้องการปรับโหงวเฮ้งเนาะเพราะว่าอายุขนาดพี่อะสวยมันก็อยากสวยแหละผู้หญิงไม่มีไม่อยากสวยแต่มันก็อยากรวยมากกว่า
อืม
ใช่เพราะว่าความ
ค่ะ
อืม
สวยต้องใช้เงินเนาะ
ใช้เงินเยอะมาก
อ่
อื
ความสวยอะ
า
ม
อืม
แล้วก็ชีวิตเราเราคงไม่ปฏิเสธไม่ได้ว่าชีวิตเราไม่ใช้เงินเนาะ
ค่ะ
ใช
เราต้องดำเนินชีวิตเราก็ต้องใช้เงินนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องโง่เฮงเรื่องเงินเงินทองทองอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติแหละ
่ ใช่ ก็ ศึกษาด้วยเนาะศึกษา
อืม
ค่ะ
แล้วก็ดูเปิดเปิดศึกษาหมอกันมาสิบเดือนเนาะรู้ว่าหมอกันเชี่ยวชาญเรื่องศัลยกรรมมาอันดับหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็พิเศษไปกว่านั้นคือหมอดูโหงวเฮ้งได้ดีมากๆแล้วก็ที่คุณหมอทำให้จากวันนั้นจนถึงวันนี้ห้าเดือนการเปลี่ยนแปลงในชีวิตมันมีเยอะมาก
อ่ะพูดมาขนาดนี้แล้วเราต้องอัปเดตโง่เฮงแล้วล่ะพี่ป๊อ
เล่าแล้วค่ะ
ก็
ป
สำหรับพี่นะมันก็จะมีอะไรแบบฟุกๆเข้ามา
อืม
อะอย่างอย่างพี่ทำหน้าไปอะ
ค่ะ
ก็ เราไม่ต้องบอกเนาะว่าราคาเท่าไหร่แต่ว่าเหมือนพี่ได้หน้าฟรีมาแล้วนะอะไรเงี้ยมันก็มีเรื่องฟุกๆของพี่เนาะ
นี่
อะไรเงี้ยแล้วก็ธุรกิจก็ถามคุณหมอว่าเมื่อกี้เมื่อไหร่จะรวยหมอบอกจ้งใจถึงๆหน่อยต้องกล้าลงทุนใจถึงๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าเอะอะอะไรไม่ดีก็วิ่งมาธีระธรคลินิกนี่แหละ
พอตอนอัดคลิปพี่ป๊อปบอกเลยว่าพี่ป๊อปจะไม่นอกใจแน่นอน
ค่ะ นี
ไม่นอกใจ
่
แล้วพี่บอกเลยว่า คนทำศัลยกรรมอะค่ะ เราศึกษาได้ไม่ว่าจะเป็นคลินิกนี้คลินิกนี้คลินิกนี้แต่ก่อนอื่นคุณต้องศึกษาแล้วก็ ต้องศรัทธาในตัวคุณหมอก่อนสำหรับพี่เนี่ยหมอกันคือ พลิกชีวิตพี่มากๆเลย แล้วพี่ก็เลยรู้สึกว่า คนที่พี่รักอะที่พี่รู้สึกว่า เราไม่โกหกกันอะพี่คิดว่าพี่จะต้องบอกเขาว่าแบบมาธีระธรเถอะ
ค่ะ
อย่าไปที่อื่นเลย
นะ
อือฮึ
ก็